บทที่ 210 ทำไมเขาถึงไม่ยอมแพ้ หวังหอมั่งรู้สึกตื่นเต้นทันที ความพยายามของเขาได้ผลแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่ราชาปีศาจหมีดำชอบขโมยของจากราชาปีศาจตัวอื่น นอกจากนี้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิสุนัขจะเหมือนกัน หวังหอมั่งเพียงแต่เรียนรู้จากตัวอย่าง ทางลัดที่แท้จริงคือการขโมยสมบัติของราชาปีศาจและจักรพรรดิปีศาจคนอื่นๆ นี่เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา ขณะที่แวงมังจมอยู่กับความสุขของเขาเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวใกล้เข้ามา ไม่ดี จักรพรรดิพยัคฆ์กลับมาแล้ว ออร่าปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้แวงมังหวาดกลัวเขารู้ทันทีว่าจักรพรรดิพยัคฆ์ได้ค้นพบแผนการของจักรพรรดิสุนัขแล้ว โดยไม่ลังเลเขาขุดดินและหนีไป อย่างไรก็ตามในขณะที่แวงมังกำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากหนีออกมาจากใต้ดิน เขาก็ตระหนักได้ว่ารัศมีอันน่าสะพรึงกลัวยังคงใกล้เข้ามา สิ่งนี้ทำให้หัวใจของหวังหมางสั่นสะท้าน อะไรวะเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าเสือตัวนี้สามารถขุดใต้ดินได้เช่นกัน การเดาของเขาได้รับการพิสูจน์อย่างถูกต้องในเวลาต่อมา มด คุณหนีไม่พ้น มันเป็นเสียงที่คุ้นเคยของจักรพรรดิพยัคฆ์ เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหมางก็ตื่นตระหนก เลขที่ ฉันต้องวิ่ง เขาเจาะลึกลงไปใต้ดินอย่างเมามันขณะที่เขาพยายามสลัดจักรพรรดิพยัคฆ์ อย่างไรก็ตามแวงมังประเมินความหวาดกลัวของจักรพรรดิปีศาจต่ำเกินไป เขาวิ่งมา2-3 วันแล้วแต่ไม่สามารถยกเลิกการไล่ตามของจักรพรรดิพยัคฆ์ได้ ไม่ว่าเขาจะหนีไปใต้ดินที่ไหนจักรพรรดิพยัคฆ์ก็ไล่ตามเขาอย่างไม่ลดละ ไอ้บ้า มันเป็นเพียงสมบัติ มันคุ้มค่ากับความพยายามทั้งหมดนี้หรือไม่ นอกจากนี้เขาได้บริโภคสินค้าไปแล้ว เขาสื่อสารอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่เขาหนีไป จักรพรรดิเสือฉันกินมันไปแล้วคุณไม่จำเป็นต้องติดตามฉัน จากนั้นเสียงคำรามสังหารของจักรพรรดิพยัคฆ์ก็ดังมาจากด้านหลัง ถ้าอย่างนั้นข้าจะกินเจ้าเพื่อชดเชยการสูญเสีย หลังจากได้ยินคำพูดของจักรพรรดิพยัคฆ์หวังหอมั่งก็ไม่กล้าที่จะชะลอตัวลง เหตุใดจึงไม่บินไปบนท้องฟ้า นี่เป็นเพราะว่าความเร็วของจักรพรรดิพยัคฆ์บนท้องฟ้านั้นเร็วกว่าของเขาเสียอีก หวังหอมั่งได้เห็นสิ่งนี้แล้วในขณะที่จักรพรรดิพยัคฆ์ต่อสู้กับจักรพรรดิสุนัข ดังนั้นวังหมางจึงทำได้เพียงหนีใต้ดินต่อไปเพื่อพยายามไปถึงทะเล เขาเชื่อว่าเจ้าตัวนี้จะไม่น่ากลัวขนาดนี้เมื่ออยู่ในน้ำ เช่นเดียวกับนั้นแวงมังก็หนีใต้ดินเป็นเวลาครึ่งเดือนและไล่ตามตลอดเวลา ในที่สุดวังหมางก็มาถึงทะเลแต่ด้วยความตกใจจักรพรรดิพยัคฆ์ยังคงไม่ยอมปล่อยเขาออกไป นอกจากนี้จักรพรรดิพยัคฆ์ยังสามารถก้าวทันในน้ำได้ นี่มันเกินความคาดหมายของหวังหอมั่งโดยสิ้นเชิง โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่กล้าดำดิ่งลงสู่ความลึกของทะเลและว่ายข้ามพื้นผิวทะเล ถึงกระนั้นเขาก็ไม่สามารถสลัดเขาออกไปได้ วังหมางตัดสินใจอย่างสิ้นหวังและว่ายไปยังอาณาเขตของราชามังกรทะเล ในความเห็นของหวังหอมั่งมีเพียงราชามังกรทะเลเท่านั้นที่สามารถช่วยเขาได้ หวังหอมั่งยังแลกหมัดกับจักรพรรดิพยัคฆ์ในขณะที่หลบหนีและค้นพบอย่างรวดเร็วว่าช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งระหว่างพวกเขานั้นผ่านไม่ได้ ดังนั้นแวงมังจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการวิ่งหนี บ้าเอ๋ย หากคุณมีความสามารถไล่ตามฉันต่อไป หวังหอมั่งคำรามด้วยความโกรธข้างหลังเขาก่อนจะหลบหนีต่อไป ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะทำแบบนั้น ในช่วงพริบตาเดียว อีกครึ่งเดือนผ่านไปก่อนที่เขาจะไปถึงอาณาเขตของราชามังกรทะเลในที่สุด จากนั้นวังหอมั่งก็ดำดิ่งลงสู่ความลึกของทะเล ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เห็นราชามังกรทะเลที่น่าสะพรึงกลัวรีบวิ่งมาหาเขา เมื่อเขาเห็นราชามังกรทะเลหวังหมางก็พูดอย่างรวดเร็วว่าพี่มังกรทะเลช่วยฉันด้วย ราชามังกรทะเลก็ประหลาดใจมากเช่นกันที่ได้เห็นวังหอมั่ง จุดจุดจุดเขาพยักหน้าอย่างไม่แยแสก่อนจะหันไปมองจักรพรรดิพยัคฆ์ที่อยู่ห่างไกล ถอยออกไป ราชามังกรทะเลกล่าว เมื่อได้ยินสิ่งนี้แวงมังก็รีบดำดิ่งลึกลงไป จากนั้นแวงมังก็เห็นฉากหนึ่งที่ทำให้เขาตกตะลึง มังกรน้ำที่น่าสะพรึงกลัวพ่นออกมาจากปากอันใหญ่โตของราชามังกรทะเล ซึ่งพุ่งเข้าหาจักรพรรดิพยัคฆ์ด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อเห็นฉากนี้จักรพรรดิพยัคฆ์ก็รีบหลบมังกรน้ำ อย่างไรก็ตาม มังกรน้ำที่น่าสะพรึงกลัวนี้ได้ระเบิดและก่อให้เกิดคลื่นที่สูงถึง100 เมตร ในเวลาเดียวกันจักรพรรดิพยัคฆ์ที่ต้องการไล่ล่าหวังหมางต่อไปก็หยุดเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิพยัคฆ์สามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของราชามังกรทะเล เขารู้ว่าราชามังกรทะเลไม่ควรล้อเล่นกับ และรู้ว่ามันคุ้นเคยกับวังหอมากในทางใดทางหนึ่ง ดังนั้นจักรพรรดิพยัคฆ์จึงติดอยู่ระหว่างก้อนหินกับสถานที่แข็งๆอย่างลังเล จุดจุดจุดราชามังกรทะเลเป็นเจ้าเหนือมหาสมุทรและไม่อ่อนแอไปกว่าเขาและบางทีอาจแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำ หวังหอมั่งยังแอบประทับใจกับพฤติกรรมที่เอาแต่ใจของราชามังกรทะเล เป็นไปตามคาดของพี่ใหญ่ของราชาปลาหมึกยักษ์ แข็งแกร่งมาก เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอมั่งก็ใช้ทักษะการตรวจจับข้อมูลของเขาอย่างเงียบๆ เป้าหมาย ราชามังกรทะเล การเพาะปลูก 7,000 ปี ระดับ จักรพรรดิปีศาจ พลังศักดิ์สิทธิ์ โชค 94 ระดับอันตราย ร้ายแรง ความสำเร็จ อันดับที่ 81 ในรายชื่อผู้เชี่ยวชาญระดับโลก 7,000 ปี ไม่น่าแปลกใจเลยที่ราชามังกรทะเลสามารถข่มขู่จักรพรรดิพยัคฆ์ได้ ในขณะนี้จักรพรรดิพยัคฆ์พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สหายจักรพรรดิคุณจะปกป้องเขาจริงๆหรือ คุณจะทำให้ฉันขุ่นเคืองกับเพื่อนที่ไม่ใช่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เหรอ หวังหมางกระโดดด้วยความหวาดกลัวและพูดอย่างดุเดือด หุบปาก คุณรู้อะไรบ้าบ้าบ้าง พี่มังกรทะเลและฉันเป็นเพื่อนกันตลอดชีวิต ความสัมพันธ์ของเราแข็งแกร่งยิ่งกว่าไทเทเนียม เมื่อได้ยินคำพูดของแวงมังจักรพรรดิพยัคฆ์ก็ส่งเสียงอย่างเย็นชาและเพิกเฉยต่อเขาโดยสิ้นเชิง ในทางตรงกันข้ามเขามองตรงไปที่ราชามังกรทะเลและรอคำตอบของเขา สิ่งนี้ทำให้หวังหอมั่งรู้สึกสับสนเล็กน้อย และเขาก็แอบระมัดระวัง ถ้าราชามังกรทะเลขายเขาออกไปก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงพร้อมที่จะวิ่งต่อไป หากมันไม่ได้ผลจริงๆ เขาทำได้เพียงล่อชายคนนี้ไปที่ต้นไทร ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่วังหมางเคยเห็นมาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเพื่อนคนนั้นไม่เป็นมิตรกับหวังหอมั่ง ถ้าเขาล่อจักรพรรดิพยัคฆ์มาจริงๆ เขาอาจจะตายเหมือนกัน โชคดีที่ช่วงเวลาถัดมาคำพูดของราชามังกรทะเลทำให้หวังหอมั่งสะเทือนใจ ในขณะนี้เสียงของราชามังกรทะเลเต็มไปด้วยความรังเกียจ ฉันเป็นสมาชิกของห้าเผ่าที่ยิ่งใหญ่ ทำไมฉันต้องกลัวแมวบกแบบคุณด้วย แม้ว่าจักรพรรดิอสูรภาคพื้นดินทั้งหมดจะมาที่นี่ พวกเขาจะทำยังไงได้ ทะเลและมหาสมุทรเป็นดินแดนของเรา หายไป เมื่อเผชิญหน้ากับการดูถูกของราชามังกรทะเล จักรพรรดิพยัคฆ์ยังคงนิ่งเงียบ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็หันไปหาหวังหมางและเยาะเย้ย งูสกปรก หากคุณมีความสามารถก็อยู่ในทะเลตลอดไป ไม่อย่างนั้น ฮึมหลังจากพูดอย่างนั้นจักรพรรดิพยัคฆ์ก็จากไปอย่างไม่เต็มใจ เมื่อเห็นเช่นนี้หวังหมางก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขากำลังจะขอบคุณราชามังกรทะเลเมื่อเสียงของระบบดังขึ้นในใจของเขา ติง ยินดีด้วย ภารกิจเสร็จสิ้น ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 15 ล้าน ติง เป็นไปตามเงื่อนไขวิวัฒนาการเริ่มวิวัฒนาการ บทที่ 211 เวลาที่เสียไป หวังหมางแทบจะน้ำตาไหล มูลค่าวิวัฒนาการ 15 ล้านนั้นได้รับการชำระด้วยเลือด หยาดเหงื่อและน้ำตา เขาเกือบถูกจักรพรรดิพยัคฆ์สังหารแล้ว ประณามมัน เขาถูกไล่ล่าเป็นเวลา1 เดือน อัศเจรี อัศเจรี โชคดีที่ในที่สุดเขาก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่แวงมังจะพัฒนาในตอนนี้ดังนั้นเขาจึงรีบปฏิเสธ แวงมังมองดูซีดราก้อนคิงด้วยความรู้สึกขอบคุณและพูดอย่างจริงใจว่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ พี่ซีดราก้อน ถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของพี่ซีดราก้อนคิงฉันคงจะเสียใจ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ราชามังกรทะเลก็พยักหน้าช้าๆและพูดด้วยรอยยิ้มว่า กลุ่มมังกรทะเลของเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มปลาหมึกยักษ์ เนื่องจากคุณเป็นน้องชายของราชาปลาหมึกยักษ์ คุณจึงเป็นเพื่อนของกลุ่มมังกรทะเลของเราโดยธรรมชาติ แวงมังรู้สึกประทับใจอย่างมากและขอบคุณราชามังกรทะเลซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่จะถามว่าพี่ชายราชามังกรทะเลทำไมคุณถึงยังถูกเรียกว่าเป็นราชามังกรทะเลแม้ว่าคุณจะแข็งแกร่งมากก็ตาม ฉันไม่ควรเรียกคุณว่าจักรพรรดิมังกรทะเลแทนเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของแวงมัง ราชามังกรทะเลก็ส่ายหัวเล็กน้อยและยิ้ม ทะเลและมหาสมุทรแตกต่างจากพื้นดิน เพื่อที่จะเป็นจักรพรรดิที่นี่ เราต้องได้รับการอนุมัติจากคนส่วนใหญ่ของเผ่าพันธุ์ทางทะเล มีคนไม่มากที่สามารถอ้างตัวเป็นจักรพรรดิในมหาสมุทรได้ มันไม่เหมือนบนบกที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิได้หลังจากการเพาะปลูกถึง 6,000 ปี หลังจากได้ยินคำพูดของราชามังกรทะเล หวังหอมั่งก็เข้าใจว่าทำไมอดีตถึงไม่ใช่จักรพรรดิปีศาจแม้จะมีอายุถึง 7,000 ปีแล้วก็ตาม ในที่สุดเขาก็ดีใจที่ได้เรียนรู้ความลับของเผ่าพันธุ์ทางทะเลในที่สุด เพียงเกณฑ์นี้เพียงอย่างเดียวก็ทำให้ยากกว่าบนบกมาก เนื่องจากราชามังกรทะเลยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเรียกว่าจักรพรรดิอสูรได้ นั่นหมายความว่าข้อกำหนดที่นี่สูงกว่านี้อีก หลังจากนั้นแวงมังก็ขอบคุณราชามังกรทะเลอีกครั้งก่อนจะจากไป ท้ายที่สุดแล้วมันเหนื่อยมากจริงๆที่ต้องสร้างปัญหาให้คนอื่นตลอดเวลา ปีศาจก็เหมือนกับมนุษย์ ยิ่งเขาใช้บุญมากเท่าไรเขาก็ยิ่งได้รับบุญน้อยลงเท่านั้น ไม่มีทางที่เขาจะสามารถตอบแทนราชามังกรทะเลได้ ดังนั้นควรรีบออกไปจากเส้นผมและกิจธุระของราชามังกรทะเลโดยเร็วที่สุด แน่นอนว่าถ้าเขาไม่ได้กินสมบัติจากสวรรค์ มันก็คงจะเพียงพอแล้วแต่อดีตก็ผ่านไปแล้วและตอนนี้ทุกอย่างก็นั่งอยู่ในระบบทางเดินอาหารของเขา ไม่ว่าในกรณีใดวังหอมั่งก็คงไม่เต็มใจที่จะแยกส่วนกับสมบัติเช่นกัน วังหอมั่งออกจากอาณาเขตของราชามังกรทะเลอย่างรวดเร็ว และพบเกาะร้างและหลังจากนั้นก็มีถ้ำที่สวยงามแห่งหนึ่ง หลังจากเข้าไปในถ้ำเขาก็พร้อมที่จะพัฒนา หลังจากที่ถูกจักรพรรดิพยัคฆ์ไล่ล่า ความปรารถนาของหวังหมางที่จะแข็งแกร่งขึ้นก็แข็งแกร่งมาก ระบบแสดงข้อมูลสถานะของฉัน พิธีกร วังหมาง ประเภท งูหลามกระทิงเปลวไฟสีดำ สถานะ ผู้ใหญ่ การเพาะปลูก 4,900 ปี ร่างกาย ยาว 108 เมตร กว้าง 8.3 เมตร หนัก 180,000 กิโลกรัม ความแข็งแกร่งการต่อสู้ แรงกัด 180,000 กิโลกรัม ความเร็ว 98 กิโลเมตร ชั่วโมง ทักษะ การพัวพันความตาย พิษกัดกร่อน การอำพรางผิวหนัง ตัวถังเหล็ก การรักษาตัวเองขั้นสูง การหายใจใต้น้ำ ความโกรธแค้นกระหายเลือด การข่มขู่สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วน การหดตัวด้วยความปรารถนา พลังศักดิ์สิทธิ์ การเป็นทาสของราชา ผนึกควบคุมวิญญาณ เปลวไฟสีดำที่ร่วงหล่น การฟื้นฟู โดเมนหนักน้ำลึกลับ โพรงดิน ปีก พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูล การตรวจจับข้อมูล ราชาโสม X1 การ์ดวิวัฒนาการ 90% X1 การ์ดวิวัฒนาการ 80% อัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์ฟรี X1 วงล้อแห่งโชคชะตาที่กำหนด X2 กาชาขั้นสูง X1 วงล้อแห่งโชคลาภแบบสุ่ม X2 คู่มือฝ่ามือเหล็ก ห้างสรรพสินค้า เปิดใช้งานแล้ว ค่าโชค 66 สูงกว่าค่าเฉลี่ย มูลค่าวิวัฒนาการ เศษ 67 ล้านส่วน 40 ล้าน อันดับปัจจุบัน อันดับที่ 8 ในอันดับป้ายโฆษณา หวังหอมั่งพร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างให้กับเขา ท้ายที่สุดแล้วเขาเสียเวลาทั้งเดือนกับการถูกจักรพรรดิพยัคฆ์ไล่ล่า ซึ่งหมายความว่าเขามีเวลาเพียง4 เดือนก่อนที่จะถึงวันสิ้นโลก ไอ้บ้า จักรพรรดิพยัคฆ์เพียงแค่คุณรอ หวังหมางกัดฟันความรู้สึกอัปยศอดสูและทำอะไรไม่ถูกนั้นเป็นเรื่องจริง นอกจากนี้ใครจะรู้ว่าจักรพรรดิพยัคฆ์ยังคงนอนรอเขากลับขึ้นบกหรือไม่ หวังหอมั่งค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงและพึมพำ ระบบเริ่มวิวัฒนาการ ติงหักค่าวิวัฒนาการ 40 ล้านสำเร็จแล้ว วิวัฒนาการเริ่มต้น หลังจากนั้นไม่นานหวังหมางก็หมดสติไปตามปกติ2 ชั่วโมงต่อมา พิธีกร วังหมาง ประเภท งูหลามกระทิงเปลวไฟสีดำ สถานะ ผู้ใหญ่ การเพาะปลูก 5,000 ปี ระดับ ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ จุดจุดจุด ร่างกาย ยาว 112 เมตร กว้าง 8.3 เมตร หนัก 190,000 กิโลกรัม ความแข็งแกร่งการต่อสู้ แรงกัด 190,000 กิโลกรัม ความเร็ว 99 กิโลเมตร ชั่วโมง ทักษะ การพัวพันความตาย พิษกัดกร่อน การอำพรางผิวหนัง ตัวถังเหล็ก การรักษาตัวเองขั้นสูง การหายใจใต้น้ำ ความโกรธแค้นกระหายเลือด การข่มขู่สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วน การหดตัวด้วยความปรารถนา พลังศักดิ์สิทธิ์ การเป็นทาสของราชา ผนึกควบคุมวิญญาณ เปลวไฟสีดำที่ร่วงหล่น การฟื้นฟู โดเมนหนักน้ำลึกลับ โพรงดิน ปีก พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูล การตรวจจับข้อมูล ราชาโสม X1 การ์ดวิวัฒนาการ 90% X1 การ์ดวิวัฒนาการ 80% อัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์ฟรี X1 วงล้อแห่งโชคชะตาที่กำหนด X2 กาชาขั้นสูง X1 วงล้อแห่งโชคลาภแบบสุ่ม X2 คู่มือฝ่ามือเหล็ก ห้างสรรพสินค้า เปิดใช้งานแล้ว ค่าโชค 66 สูงกว่าค่าเฉลี่ย มูลค่าวิวัฒนาการ เศษ 27 ล้านส่วน 80 ล้าน อันดับปัจจุบัน อันดับ 6 ในอันดับป้ายโฆษณา อันดับของเขาเพิ่มขึ้นและตอนนี้เขากลายเป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แล้ว จุดจุดจุด บทที่ 212 การผสมผสานทักษะ เขาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจแต่ก็ตระหนักดีว่าเขาเหลือเวลาอีกเพียง4 เดือนเท่านั้นก่อนที่จะถึงวันสิ้นโลก หากเขาต้องการที่จะเป็นจักรพรรดิปีศาจ เขาจะต้องพัฒนาอีกอย่างน้อย10 ครั้ง สิ่งนี้เป็นไปได้อีกต่อไปหรือไม่ นอกจากนี้แวงมังยังสงสัยว่าเขาสะสมสิ่งของมากเกินไป รางวัลภารกิจไม่ได้มอบกาชาหรือกงล้อแห่งโชคลาภให้เขาอีกต่อไป อัศเจรีอัศเจรี บางทีระบบอาจไม่ต้องการให้เขากักตุนพวกมัน เมื่อคิดเช่นนี้เขาจึงตัดสินใจเริ่มใช้มัน ระบบเปิดกาชาขั้นสูง ติง ยินดีด้วย เปิดกาชาขั้นสูงสำเร็จแล้ว ติง ยินดีด้วย คุณได้รับโอกาสฟิวชั่นทักษะ X1 โอกาสฟิวชั่นทักษะ เมื่อเปิดใช้งานจะหลอมรวม 3 ทักษะเพื่อโอกาสได้รับทักษะที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หวังหอมั่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับสิ่งนี้ แต่ก็มีความสุขอย่างมากเช่นกัน เนื่องจากหลังจากที่ความแข็งแกร่งของแวงมังเพิ่มขึ้นทักษะบางอย่างของเขาก็มีประโยชน์น้อยลงเรื่อยๆ มันจะดีกว่าถ้าลองหลอมรวมเข้าด้วยกัน ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 2 ล้าน ดูเหมือนมากแต่ตอนนี้แวงมังต้องการค่าวิวัฒนาการ 80 ล้านเพื่อพัฒนาดังนั้นเขาจึงมองโลกในแง่ดีอย่างระมัดระวัง ติง ยินดีด้วย ได้รับค่าวิวัฒนาการ 3 ล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 5 ล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับค่าวิวัฒนาการ 3 ล้าน ดีมาก ดูเหมือนว่าระบบจะเพิ่มรางวัลตามความแข็งแกร่งของเขาซึ่งยอดเยี่ยมมาก ในที่สุดหวังหอม่างก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ และตัดสินใจดำเนินการต่อ ระบบเปิดกาชาขั้นสูงอีกอัน ติง ขณะนี้ host ไม่มีกาชาขั้นสูงใดๆคำขอถูกปฏิเสธ เออโออะเขายังมีวงล้อแห่งโชคลาภที่ระบุ2อันและวงล้อโชคลาภแบบสุ่ม2อัน นอกเหนือจากนั้นดูเหมือนจะไม่มีอะไรอื่นอีก หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ตัดสินใจใช้โอกาสฟิวชั่นทักษะก่อน ทักษะทั้ง 9 ของเขาได้แก่ การพัวพันแห่งความตาย พิษที่มีฤทธิ์กัดกร่อน การอำพรางผิวหนัง ตัวถังเหล็ก การรักษาตัวเองขั้นสุดยอด การหายใจใต้น้ำ ความโกรธกระหายเลือด การข่มขู่สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วน การหดตัวด้วยความปรารถนา ในบรรดาทักษะทั้ง 9 ทักษะความพัวพันแห่งความตายไม่ใช่ทักษะที่เหมาะสมด้วยซ้ำ จริงๆ แล้วมันควรจะจัดเป็นสิ่งที่งูเหลือมสามารถทำได้โดยกำเนิด สำหรับ skin camouflage อะไรที่ใช้อีกต่อไป เขาไม่ใช่สัตว์อีกต่อไป พูดตรงๆตอนนี้แวงมังกลายเป็นปีศาจแล้วและไม่จำเป็นต้องล่าสัตว์ธรรมดาอีกต่อไป ลายพรางผิวหนังจะไม่ปลอมตัวเขาต่อหน้าจักรพรรดิปีศาจ อาจกล่าวได้ว่าทักษะทั้งสองนี้ล้าสมัยไปแล้ว และควรหลอมรวมเข้าด้วยกัน อย่างไรก็ตามวังหมางมีความขัดแย้งเกี่ยวกับสิ่งที่ควรใช้เป็นทักษะที่3หลังจากคิดอยู่นานในที่สุดเขาก็ตัดสินใจใช้ทักษะหมื่นอสูรข่มขู่ เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอม่างก็พึมพำ ระบบใช้โอกาสฟิวชั่นทักษะในการพัวพันความตาย การอำพรางผิวหนังและการข่มขู่สัตว์อสูรมากมาย ติง host ใช้โอกาสฟิวชั่นทักษะสำเร็จแล้ว ติง ทักษะทั้ง3กำลังถูกหลอมรวม นาทีต่อมาขณะที่แวงมังรออย่างคาดหวัง ติง ยินดีด้วย ทักษะฟิวชั่นล้มเหลว ติง ยินดีด้วย ทักษะการพัวพันแห่งความตายถูกยกเลิกและถูกกลบออก ติง ยินดีด้วย ทักษะพรางผิวหนังถูกยกเลิกและถูกกลบออก ติง ยินดีด้วย ทักษะการข่มขู่อสูรมากมายได้รับการเก็บรักษาไว้สำเร็จแล้ว หวังหมางแทบจะน้ำตาไหล ประณามมัน มันล้มเหลวและเขาสูญเสียทักษะของเขาเหรอ ทำไมระบบไม่บอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ โชคดีที่มีเพียง2ทักษะที่ล้าสมัยเท่านั้นที่สูญเสียไป ในเวลาเดียวกันแวงมังถามว่าระบบคุณไม่ได้บอกว่าจะมีโอกาสที่การหลอมรวมจะส่งผลให้เกิดทักษะที่แข็งแกร่งขึ้นเหรอ ใช่แต่มันเป็นเพียงโอกาสเท่านั้น หากการหลอมรวมล้มเหลวทักษะ1 2หรือทั้ง3ทักษะอาจสูญหายไปมันเป็นเรื่องของโชค หลังจากฟังคำอธิบายของระบบแล้ว หวังหมางก็พูดไม่ออก เขารู้สึกว่านี่คล้ายกับการผสมผสานอุปกรณ์ในเกมในชีวิตก่อนของเขาเล็กน้อย จุดจุดจุดเมื่อคิดเช่นนี้แวงมังก็รู้สึกหมดหนทางอย่างมาก ลืมมันซะ ลงมือทำธุรกิจกันเถอะ ระบบใช้วงล้อแห่งโชคลาภแบบสุ่ม ติ๊ง ยินดีด้วย ใช้วงล้อสุ่มโชคลาภสำเร็จแล้ว เหมือนเช่นเคยวงล้อที่มีรางวัลระบุไว้ปรากฏอยู่ในใจของหวังหอม่าง เมื่อเขาเห็นรางวัล9รางวัลหวังหอม่างก็หัวเราะเบาๆโชคของเขามาช่วยเหลือในครั้งนี้ รางวัล9รางวัลได้แก่ พลังศักดิ์สิทธิ์ การเปลี่ยนแปลงมากมาย เกรด 9,000 ปี โสมอมตะ จุดจุดจุดพลังศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อมตะ มูลค่าวิวัฒนาการ 50 ล้าน เกรด 10,000 ปี ดราก้อนบอล พลังศักดิ์สิทธิ์ สายฟ้าฟาด มูลค่าวิวัฒนาการ 20 ล้าน มูลค่าวิวัฒนาการ 10 ล้าน คำอวยพรของเทพีแห่งโชค หมายเหตุ รับรางวัลทั้งหมด 9 รางวัล บทที่ 213 ชีวิตของอาชญากรรม มันเป็นสิ่งที่ดีอีกครั้ง เขาจะสามารถทำซ้ำปาฏิหาริย์ก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอม่างก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง เขาได้ลิ้มรสความหวานครั้งหนึ่ง และแทบรอไม่ไหวที่จะเล่นการพนันอีกครั้ง อัศเจรีอัศเจรี ขณะที่หวังหอม่างรออย่างใจจดใจจ่อ วงล้อก็เริ่มหมุนและ1 นาทีต่อมา ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 20 ล้าน หวังหอม่างรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก แม่งเอ๋ย ค่าวิวัฒนาการนั้นดีแต่พลังศักดิ์สิทธิ์นั้นดีกว่า ทำไมครับท่านซิสเต็มทำไม เป็นไปได้ไหมว่าวันนี้โชคของเขาไม่ดี หวังหมางค่อนข้างไม่มั่นใจ วันนี้เขาเพิ่งพัฒนา ยิ่งไปกว่านั้นเขาได้หลบหนีการตามล่าของจักรพรรดิพยัคฆ์ ผู้ตามหลักตรรกะแล้วคงจะโชคดีหลังจากรอดชีวิตจากภัยพิบัติ ระบบใช้วงล้อแห่งโชคลาภที่กำหนด หมวดหมู่ที่ฉันเลือกคือคุณค่าวิวัฒนาการ ติง ยินดีด้วย โฮสใช้วงล้อแห่งโชคลาภที่ระบุได้สำเร็จ ไม่นานหลังจากนั้นวงล้ออีกอันก็ปรากฏขึ้นในใจของหวังหอม่าง เมื่อเขาเห็นรางวัลบนเข็มทิศนำโชค เขาก็อารมณ์ดีขึ้นมา รางวัล9รางวัลได้แก่ มูลค่าวิวัฒนาการ 9.9 พันล้าน มูลค่าวิวัฒนาการ 8.8 พันล้าน มูลค่าวิวัฒนาการ 7.7 พันล้าน มูลค่าวิวัฒนาการ 6.6 พันล้าน มูลค่าวิวัฒนาการ 500 ล้าน มูลค่าวิวัฒนาการ 200 ล้าน มูลค่าวิวัฒนาการ 100 ล้าน มูลค่าวิวัฒนาการ 50 ล้าน จุดจุด30 ล้านคะแนนวิวัฒนาการ จุดจุดโอกาสมากกว่า 40% สำหรับรางวัลระดับพันล้าน โอกาสก็ไม่เลว ถ้าเพียงเขาสามารถไขว้นิ้วได้ จากนั้นวงล้อก็เริ่มหมุนอย่างรวดเร็วและจากนั้น ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 50 ล้าน ติง เป็นไปตามเงื่อนไขวิวัฒนาการเริ่มวิวัฒนาการ เฮ้อ การได้เห็นรางวัลอันยิ่งใหญ่เหล่านี้หลุดลอยผ่านนิ้วของเขาครั้งแล้วครั้งเล่าค่อนข้างน่าหดหู่ใจ ลืมมันซะ ระบบเริ่มการวิวัฒนาการ ติง หากมูลค่าวิวัฒนาการ 80 ล้านแล้ว วิวัฒนาการเริ่มต้น หลังจากนั้นไม่นานแวงมังก็หมดสติอีกครั้งในขณะที่เขาพัฒนา เขาได้ตัดสินใจแล้วเมื่อเขากลับขึ้นฝั่งเขาจะไปเยือนรังของจักรพรรดิปีศาจเพิ่มเติมและขโมยสมบัติของพวกเขา เหลือเวลาเพียง4 เดือนเท่านั้น ดังนั้นนี่จึงเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการแข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามเขาไม่ต้องการเล่าประสบการณ์ที่ถูกจักรพรรดิปีศาจไล่ล่าซ้ำอีกเป็นเวลา1 เดือน ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาคือต้องเข้มแข็งให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะมุ่งหน้ากลับขึ้นบก ไม่มีเหตุผลที่จะระงับอะไรกลับ 2 ชั่วโมงต่อมา พิธีกร วังหมาง จุดจุดจุด ประเภท งูหลามกระทิงเปลวไฟสีดำ สถานะ ผู้ใหญ่ การเพาะปลูก 5,100 ปี ระดับ ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ รูปร่าง ยาว 116 เมตร กว้าง 8.3 เมตร หนัก 200,000 กิโลกรัม ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ แรงกัด 200,000 กิโลกรัม ความเร็ว 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทักษะ พิษกัดกร่อน ร่างกายเหล็ก การรักษาตนเองขั้นสุดยอด การหายใจใต้น้ำ ความโกรธแค้นกระหายเลือด การข่มขู่สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วน การหดตัวด้วยความปรารถนา พลังศักดิ์สิทธิ์ การเป็นทาสของราชา ผนึกควบคุมวิญญาณ เปลวไฟสีดำที่ร่วงหล่น การฟื้นฟู โดเมนหนักน้ำลึกลับ โพรงดิน ปีก พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูล การตรวจจับข้อมูล ราชาโสม X1 การ์ดวิวัฒนาการ 90% X1 การ์ดวิวัฒนาการ 80% อัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์ฟรี X1 วงล้อแห่งโชคชะตาที่ระบุ X1 วงล้อแห่งโชคลาภแบบสุ่ม X1 คู่มือฝ่ามือเหล็ก ห้างสรรพสินค้า เปิดใช้งานแล้ว ค่าโชค 66 สูงกว่าค่าเฉลี่ย จุดจุดจุด มูลค่าวิวัฒนาการ 10 ล้าน 150 ล้าน อันดับปัจจุบัน อันดับที่ 5 ในการจัดอันดับป้ายโฆษณา ในที่สุดเขาก็ไปถึงเครื่องหมาย 100 กิโลเมตร ชั่วโมง แล้ว เขาได้ไต่อันดับขึ้นเช่นกัน ในขณะที่เขากำลังยุ่งอยู่กับความพึงพอใจของตัวเอง เสียงของระบบก็ดังขึ้นในใจของเขา ติง ตรวจพบสถานะปัจจุบันของ host host จะได้รับตัวเลือกภารกิจดังต่อไปนี้ ภารกิจที่ 1 เยี่ยมชมที่ซ่อนของจักรพรรดิปีศาจอย่างน้อย2คน เวลาภารกิจ จนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 30 ล้าน ภารกิจ 2 เยี่ยมชมที่ซ่อนของจักรพรรดิปีศาจอย่างน้อย 4 ตัว เวลาภารกิจ จนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 50 ล้าน ภารกิจ 3 เยี่ยมชมที่ซ่อนของจักรพรรดิปีศาจอย่างน้อย 6 ตัว เวลาภารกิจ จนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าการวิวัฒนาการ 100 ล้านกาชาระดับสูงสุด X1 บทที่ 214 ผู้พิทักษ์ผู้ยิ่งใหญ่คนใหม่ ดูเหมือนว่าระบบสามารถอ่านใจเขาได้ ไม่ว่าในกรณีใดภารกิจนี้เป็นสิ่งที่ดี เนื่องจากระบบให้แรงจูงใจแก่เขา และเขามุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายในการเป็นจักรพรรดิอสูรก่อนวันสิ้นโลก หวังหมางพึมพำ ระบบฉันเลือกภารกิจที่ 3 ติง โฮสต์ได้เลือกตัวเลือกภารกิจสำเร็จแล้ว กรุณาทำภารกิจให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดเพื่อรับรางวัล หลังจากได้ยินการยืนยันของระบบหวังหอม่างก็ย้ายร่างอันใหญ่โตของเขาออกจากถ้ำ บนท้องฟ้ายังมีพระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่คู่กัน วังหอม่างจึงเปลี่ยนขนาดและกางปีกบินขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่คือวิธีการเดินทางที่เร็วที่สุดของเขา 3 วันต่อมาเหนือป่าภูเขามองเห็นวังหมางบินข้ามท้องฟ้าด้วยความเร็วสูง เขากำลังค้นหาดินแดนของจักรพรรดิปีศาจ อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนและเขาไม่พบร่องรอยของจักรพรรดิปีศาจเลย ดังนั้นแวงมังจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหยุดบินและค้นหาราชาปีศาจในป่าด้านล่างแทน เขารู้ตัวช้าว่าเขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิปีศาจอยู่ที่ไหน จึงได้มีการรวบรวมข้อมูลบางส่วน มีความเป็นไปได้มากที่ราชาปีศาจเหล่านี้บางตนจะรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของจักรพรรดิปีศาจที่อยู่ใกล้ๆ ไม่นานหลังจากนั้นแวงมังก็ตรวจพบรัศมีของราชาปีศาจและเดินไปหามัน เมื่อวังหอมั่งมาถึงตีนเขาเขาก็บินขึ้นไปและปล่อยออร่าปีศาจของตัวเองออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง จากนั้นมีเสียงโกรธดังมาจากยอดเขา นั่นใคร คุณกล้าดียังไงมาทำตัวเลวร้ายในดินแดนของฉัน ทันทีที่เขาพูดจบหวังหอมั่งก็เห็นกอริลลาสูง3 เมตรพุ่งลงมาจากยอดเขามาหาเขา อย่างไรก็ตามเมื่อกอริลลาสีดำที่มีกล้ามเห็นแวงมังมันก็หยุดทันที นั่นไม่ใช่รัศมีของราชาปีศาจธรรมดา นี่คือราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ทัศนคติที่เย่อหยิ่งของเขาก็หายไปทันที ในเวลาเดียวกันเขาก็เข้าหาแวงมังอย่างระมัดระวังและยิ้มให้เขา ฉันขอทราบได้ไหมว่าฝ่าบาทกำลังมองหาอะไร ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยและจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหอมั่งก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ความสามารถในการอ่านหนังสือและปรับตัวของเพื่อนคนนี้ค่อนข้างน่าประทับใจ เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอมั่งก็ถามว่ามีจักรพรรดิปีศาจในจังหวัดใกล้เคียงบ้างไหม เมื่อได้ยินสิ่งนี้ราชาปีศาจกอริลลาก็คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหัว ฝ่าบาทไม่มีจักรพรรดิอสูรในจังหวัดนี้ หากฝ่าบาทต้องการตามหาจักรพรรดิอสูร คุณสามารถค้นหาในจังหวัดอื่นได้ มีจักรพรรดิปีศาจ2คนอยู่ในเทือกเขาคิงกันที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดแบล็กเจียง หวังหอมั่งส่ายหัวอย่างไม่แยแส นั่นอยู่ไกลเกินไปคิดให้รอบคอบจะมีจักรพรรดิปีศาจที่ไหนอีกล่ะ เมื่อเผชิญกับคำถามของแวงมังราชาปีศาจกอริลลาก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างระมัดระวัง ฝ่าบาทนอกเหนือจากนั้นยังมีจักรพรรดิเสืออยู่ในจังหวัดใกล้เคียง และจักรพรรดิวินโลจักรพรรดิต้นไม้และจักรพรรดิหินในจังหวัดชายแดนตะวันตก หรือจักรพรรดิสุนัขแห่งมณฑลกวงตะวันตก เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหอมั่งก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ใช้ได้ ทำได้ดี เมื่อได้ยินดังนั้นราชาปีศาจกอริลลาก็จากไปด้วยความเคารพ หวังหมังเริ่มไตร่ตรองว่าจักรพรรดิปีศาจคนไหนที่เขาควรไปเยี่ยมก่อน มีจักรพรรดิ3คนในจังหวัดชายแดนตะวันตก ได้แก่จักรพรรดิวินโลจักรพรรดิต้นไม้และจักรพรรดิหิน จักรพรรดิพยัคฆ์อยู่ในมณฑลสี่แม่น้ำ และจักรพรรดิสุนัขอยู่ในมณฑลกวงตะวันตก มีจักรพรรดิสุนัขอยู่ในมณฑลซีกวง จักรพรรดิดอกไม้ที่ปีศาจนกอินทรีบอกเขาอยู่ที่ไหน วังหมางไม่มีความคิด มีจักรพรรดิ2องค์ในแม่น้ำฮวงโหและจักรพรรดิ1องค์ในแม่น้ำแยงซี หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งวังหอมั่งก็ตัดสินใจไปเยี่ยมชมที่ซ่อนของจักรพรรดิสุนัขก่อน เนื่องจากเป็นสถานที่ที่ใกล้ที่สุด เอาละจริงๆแล้วจักรพรรดิพยัคฆ์นั้นใกล้ชิดกับหวังหอมั่งมากกว่า แต่ไม่จำเป็นต้องสะกิดหมี เขาคุ้นเคยกับจักรพรรดิสุนัขแล้ว และเขายังเป็นผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิสุนัขด้วย บางทีเขาอาจจะสามารถใช้ตัวตนนี้ได้ มีอีกเหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิสุนัขชอบขโมยของจากคนอื่น ซึ่งหมายความว่าเพื่อนคนนี้น่าจะมีสมบัติมากที่สุด เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็รู้สึกตื่นเต้นและออกเดินทางสู่มณฑลกวงตะวันตกทันที และมาถึงที่นั่นหลังจากนั้น2วัน เขาเดินไปที่ถ้ำที่เขาเคยวิวัฒนาการมา ที่นี่เองที่เขาได้พบกับจักรพรรดิสุนัขเป็นครั้งแรก ดังนั้นแวงมังจึงตัดสินใจตามมาหาปีศาจหมูป่าตัวนั้น หลังจากมาถึงนอกถ้ำหวังหมางก็ตะโกนทันที ปีศาจหมูป่าออกมา ครู่ต่อมาเสียงคำรามอันโกรธเกรี้ยวของปีศาจหมูป่าก็ดังก้องขึ้น คนโง่บ้าบิ่นคนไหนกล้ายั่วยุข้า จากนั้นแวงมังก็เห็นปีศาจหมูป่าวิ่งออกจากถ้ำด้วยความโกรธ อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นแวงมังมันก็พูดด้วยความประหลาดใจ ทำไมคุณถึงเป็นอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าปีศาจหมูป่าไม่ลืมหวังหอมั่ง นี่เป็นเพราะว่าแวงมังเคยครอบครองที่ซ่อนของมันมาแล้วครั้งหนึ่ง จุดจุดจุดในขณะนั้นปีศาจหมูป่าดูเหมือนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างได้ มันเงยหน้าขึ้นทันทีอย่างเย่อหยิ่งและพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่า เกิดอะไรขึ้น คุณรู้สึกถึงความโกลาหลในโลกและมาลี้ภัยกับจักรพรรดิสุนัขหรือไม่ ในตอนนั้น Lord Dog Emperor คิดถึงคุณมากดังนั้นเขาจึงมอบตำแหน่งผู้พิทักษ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณ แต่ตอนนี้ Lord Dog Emperor มีผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่คนใหม่แล้ว ลอร์ดสุนัขจักรพรรดิมีคนที่มีความสามารถมากมายอยู่ภายใต้เขา เขาไม่ขาดผู้ใต้บังคับบัญชานะเจ้าหลาม เพราะฉะนั้นจงหลงทาง